โลโอเคนะคะไปเวียกมาเนาะอันใดก็สิว่าบ่เห็นอัมราลงคลิป หวยมือมือเลขออกพี่น้องเอ้ย ภายในถือเลขรวยเบิดจ้ายินดีเด้อไผถือกะ บ่ได้ใกล้จ้าบ่ได้ใกล้จักดีพี่น้องเอ้ย ซื้อกับพอได้รุ่นแต่ละงวดกับส่วนมากก็บ่ได้ซื้อเป็น เลขเวียดหรือเลขลาวก็นานๆเทื่อก็แม่นบ่บ่เล่นเลยเล่นอยู่จ้า ซะส่วนมากน่าก็เล่นแต่เลขไทยพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ใกล้
ใส่ตู้ไว้
แม้แต่คิดก็ยังผิดเจ้าค่ะ
แพ็คใส่ตู้แช่ไว้ แพ็ค
ตะเวนค่อยค่ำแล้วจ้า
ใส่ถุงเดียวไร มันบ่ได้แข็งเอาเป็นน้ำแข็งไหนเอาเข้าตู้แช่ไว้แพ็ค
ไปหดสวนเพิ่งมาหดสวนคือเพิ่งมา
แรกๆของมึง
ก้อยก้อย ตั้งแต่วันเกิดกับมัวแต่อันนั้นพี่น้องบ่ได้หายยังนางซ้ำ Happy Birthday ย้อนหลังอ่ะลูก
พูดจ้าไหมลูก
เฮ็ดอะไรใบยังนี่ ไป
อย่าพา
เป็นใบคุ้ยไหนเฮ็ดแล้ว
อย่าบ่แม่ลูกนี่นั่น
ทูจ้าสบายดีทูจ้า
ใหญ่ไวๆเออ
ไม่ที่อยากได้อย่าง
แม่
เป็นเด็กเด็กฮู้ผู้ดีได้
เดียว
พูดจ้าก่อนท่านบ่ให้ท่านบ่ได้
<laughs> อยากได้ ฮะตกลงเสี่ยวเบานี่
พูดจ้า
เสี่ยวเบา
พูดจ้า ใจเด้อจ้ะ
โอ้ยแนวอยากได้แนว บ่าวว่า เฮ้อพี่น้องว่าเฮ้อมันเลยแล้วเฮ้อว่าซั่น อ่ะ โอ้ยโอ้ย
หัวเฉย
สิได้ตามง้ออีกแล้วบาดสิได้ตามง้อตามงอนอีกแล้ว
หัวเฉย เล่นเนาะ เล่น
<laughs>
นั่งเมื่อประดงบ่
เพลงเวงเพลงเวงไปใส่มาเหรอ
เจ้าเมื่อประดงว่าไปฮอดเฮือนไม่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวบนอาหารนาที
ไปจักไปจะจักหม่อง สามหม่องบ่
สามโมง
สามหม่อง
สี่วัด
ไปใช่บ่
ไปเริ่มหันแล้วพี่น้องติ้งแยงติ้งแยง
สี่ทั้งไปวัดอีกบ่
ได้พวกเล็กน้อย
ติ้งแยง <laughs>
โอ้
โอ้ยไปวนหมอเด้อ
แล่น โอ้ยเจ๋นั่นเจ๋นี่
แรงแต่งแรงแต่งเออ
มันบ่ให้อุ้มกูมือมันให้มันห้องมันบ่ให้อุ้ม
ท่านอยากไปเนาะ
อยากไปมันกำลังอยากไปอยากย่าง อ้าวเอาน้ำป้านี่นะนานๆป้าหายเลยเนี่ย
ทุจ้า
บ่บ่อมแล้วบ่กินเด้อ
เออ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อสิลูก
ใจเด้อ
เออ
นี่กระเป๋าหน่อยนางใช่ปะ
กระเป๋าคนก็ได้
กระเป๋างามแต่ว่ากระเป๋างามแท
ที่รักเหี่ยเนาะ กระเป๋าชุดกับเสือเพิ่นมัน้ก็คล้องคอยหมองแถวเลาะน้ำเมือนน่ะ
เอาไป
ตะเวนก็ตกดินเลยพี่น้องเอ้ย มึงในพี่น้อง พ่อใหญ่สร้างนะ พ่อใหญ่สร้างพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกดินยังเงือบง่ายเงือบง่ายอยู่ กากท้อง สมลงนี่อย่าดูกระดอกกระเดียเถอะ เมื่อสามวันก่อนน่ะเห็นพี่น้องนางกระถ่ายอยู่ กระลงยา กระลงยา เจ้าคือสีดดูแท้ คือสีดดูแท้วะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเองกำลังตกดินพี่น้อง ยังมาเล่นบ้านพญาเดินกันพี่น้อง พวกนี้วิวพี่น้อง วิวอีเกิ้งโอ้ยวิวตะวันกำลังตกดินเจ้า งามแต่งามวานะ บ้านนี้ได้อะไรกินเอ่ยกำลังเอามกเฮือม
มกมกกำลังสิ เขาก็พักแล้วเนี่ยปังปังเนี่ยผูผูอยู่หมอ
อ๋อ อาหารอาหารแรงนี่
แม่
โอ้สิทากินใช่นะ หมกเขียดพี่น้อง หมกเขียดใหญ่คือเขียดน้อย
เบิ่ง เขียดหมู
เออหมกเขียดหมกเนาะ
ผักนะมันบ่ ผักกินแล้วมันถ้าได้ใส่หม้อใส่หม้อ
บรรยากาศ งามอะไรพี่น้อง จ้าหมกเขียดเป็นตาแซ่บจ้านะคะ
อืม
นี่จ้าแล้วก็สีหนึ่งแม่นวะ
แม่น
แล้วก็สีหนึ่งพี่น้องบริข้างแดดข้างไฟดอกจ้า ว่ายังไงจ้าเอ๋ว่ายังไงว่ายังไง
เฮ้ยเด้สันเนาะ
สุกระบจ้า
เนาะ
กำลังน้ำตาไหลขี่เบื้องเมื่อ
ว่าเออ <laughs> น่ะ ถูกเลยดิเหมือนบ่
จักแล้วเหรอ
แบบ
เป็น
ยังหาดบ่
มาหาดู
ยังหาดอยู่ข้างนี้
กินโลดชาเนาะไปเริ่มหิวแล้ว
เอา
เลือดมันบ่หลายดอก มาจ้า คิดอยากกินปิ้งขี้หมูเลย
<laughs> ฮะ เห็นนะ
มาจ้า
เฮาหมกใส่
เรียบร้อยสุกแล้วเนาะ
ตกต้อง ไฟแห้งสุดจ้ะ
หมูพัน
หมูชิ้นหมูเคยร้อยน่ะแหละ
อ๋อหมูเรียบร้อย ก็เห็ดแห้งไว้ชวนเห็ดแห้งไว้เนาะ ไผ่สิบ่แห้งก่อนบ่เนี่ย
ไฟแห้งเอาไป
พี่เดินอยากกินปีกหมู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แห้งเลยครับ มาพี่น้องสวัสดีบายดีอีกรอบนะจ๊ะเนี่ยจ้าเลขบ่ถือก็กินมกเขียดนี่แหละจ้าเนี่ยมันหางอ่ะหาได้ แนวหาบ่ได้น่ะจะบ่ได้หวังนำบ่หนาบ่ได้กินดอก
นะพี่น้อง กินข้าวแรงกินข้าวแรง
มกเขียดอีโมเนี่ย จะจะไปเนี่ยวะเนี่ย
เอาน้ำตาเตี้ยแต่มือนะ
อ๋อ
มันไปนี่นะ
แต่เตี้ยเราไปยังเราไปขุดเนาะ
เอาไปโอ้ยเราจะไปขุดบ่
เออยังบอก
มันกบเราก็ได้สองตัว
อืม
กินมุกแค่น้อยมันแซ่บ
มันเสียหน่อยบ่
ที่นอกกันมันเล็กน้อยเนาะ มันนอนเอามันออกเก็บหน่อย เก็บจิบปัง
ค่ะ ถ้าอาชีพเพิ่นว่าว่าเพิ่นไปเฮียงสิได้หวยสิได้เพิ่นว่าเขียดน้อยได้หลายเพิ่นตายเพิ่นบ่เก็บมาเขาว่าโว้ไปอยากไปวนไปเก็บเขียดน้อยหันเพิ่นนะ
มันยังหิวจังสิไปควัดแล้วกองซ้ายอ่ะ
กองทรายกองของเจ้านี่
อืมไปควัดเบื้องมือ
บ่อน
มีบ่
อืม
มีแหละ
อืม
เต้นอะไรอะไรออก
พอคนจะไปขวดโอ้ยมึงว่ะ
เสียใจ
ค่ะ แต่ยังเขาว่ามาจกน้องเพิ่ง นั่นก็ว่าจะไปเคลียร์ มองทางรถเข่า เดี๋ยวไปจกช่อคล้องใส่ใกล้เนี่ย
เอาเอาช่างอย่าไป พระพุทธโคตรให้น้อยนั่นอ้าวหยุดซะก่อน อยากเอารถเขาทั้งนั้นรถเขาจกน้องเออแล้วเพิ่นก็ลงไป ชั่วให้ลุ่มนั่นแล้วเขาก็บอกแล้วเราก็ลงให้ลุ่ม
ปลูกให้เหรอ บ่จะปลูกให้เหรอ
ให้น้อยอันให้แคบท่อนี่ให้ปากท่อนะ
อืม
แล้วเขาว่า
แล้วจะเขาปลูกงั้นหันบอกออก
ไม่ใช่
เหยียบไม้ให้กุ๊กกิ๊กเนี่ย
เอาวอนผูกมักเออมันหักบ่ออก
เหยียบมันแถวๆเหรอ
มันเขาก็อยู่สดนะพี่ได้มัน
เขามาลง
นั่นได้นะทางหลัง
พุทธหน้าของเขาแล้วนี่
หายมันเอาพี่ อยู่บอกน้ำจาง จะไม่ใช่ไรเลย
มันพลิกไปทางพิสูจน์
เอาพริกอยู่ในตู้ค่ะมันบ่เผ็ดบ่ น้ำพาเออ ผมบ่ได้ใส่มา
มันพลิกตะเกียบบ่
บอกเขาซื้อตลาดทั้งสาม
เนี่ยเอาพลิกตะเกียบ
พอใจนะพอ ใส่ไปข้างในเลย ไม่ใช่ไรไร
มันใช่จะมองกันกินเลย
อืมเออใส่อยู่ใส่ไป
ใส่ถ้วยแล้วหัว ไปจับ
<laughs>
กินข้าวพี่น้อง มกเขียแต่เหมือนคนมากินข้าวแรงนำ
ซื้อตลาดนั่นหรอ
เออ
แต่มือมันหมูมันตายนะก็ได้นะ
ที่มันจะหมดหิว
แต่มันขายไปก่อน
นู่นน่ะ มันคือเอาสิบโล เขาก็ ขอบอกว่าพูดสั่งกับมาสั่ง <laughs> คนละร้อย
อืม
ช่องร้อย
เพราะว่าพูดสองร้อยเนาะ
อืมช่องร้อยก็จน <laughs> วัดหลายๆกำ
นึกทำมันขายเบิร์ดเลยนะ
มันคือสามพัน
อืม ไปเลยสามพันแล้วเนาะ
อืม พอได้ค่าหัวอาหารคนเนาะ
ถ้ามันเครียดกันมันครบแล้วตายเนาะ
หัว
เจ็บแล้วตายเจ็บซื่อก็ตายเนาะ
อยู่ฟาร์มแห่งเจ๊น้อย
หนูผม หนูผมก็
คือพอไปเลี้ยง บ่พอท้องมึงมันหอบ
หอบ
ปอดมันก็ขึ้นแล้วมันก็เติมเข้ากันเด้
เมื่อยมือลุ่ม
หมูมันลุมเลยตาย
ตายแล้ว
ถ้าต้มแกงน่ะก็ลุ้มตัวโง่นะผู้เดียวนะ
ไหว เบิดหมูตั้งสี่ห้าสิบตัวมัน หมูตั้งเช้าไปนะ ลุ่มตัวเดียวเนาะมันตายแล้ว เฮาออกก็บ่ถึงแล้วเฮา
ดูตายก็กินบ่
โอ้คนใหญ่ทำนี่นะกินมันได้สิเบิด <laughs> มันจะขายเราขายเจ้าของเราขายออกนอก
อืม
โลโลละสิบก็โลละสามบาท
เก้า
สามสิบเนาะสามสิบบาท
อืม
ถ้ามันใหม่กะสภาพยังดีกะ ทั้งฮึ
สามสิบ ถ้ามันขึ้นอืดจังสามบาท เดี๋ยวเข้าไปครัว
คำกว่ากับทนพวก
เข้าไปครัวขายนั่นเด้อ
สิบบาท
แล้วก็ได้ก็นะ
สิบห้าบาท
หักอัน เจ๊นะเราบอกอันนั้นเราข้างอ้ายเรา ถ้ามันตายก็มันบอกอ้ายแล้ว อ้ายแล้วก็ โทรหาคนมาเอา ถ้ารู้แล้วก็บ่มีลูกขายเลย <laughs> บ่มีผู้มาเอาเดี๋ยวมันตายดูเนาะ
ทำใจดูเขาไปมาเนาะจากหมูอย่างไปว่า
แต่รู้ไผ งาน มันเป็นสิตัวน้อยเนาะ หามผู้เดียวบ่ขึ้น ผิดเบิ่งมันร้อยกว่าโล
รุ่นนึงมาขายไปเรื่องหน่อยแล้ว
แม่น
มันรุ่นใหม่บ่
ทำไมนะ
รุ่นหาโซนะ
คือใหญ่ไว้แท้
รุ่นหาโซเลย
อืม
แล้วเจ็ดสิบผลมัน เจ็ดสิบโล
ก็
มันสิบ่
อร่อยใช่ไหม
อืม
เขาทำมาซื้อบอก
อืม ยังที่โตไป ตัวรุ่นหาโตเด้ มันขาย แล้วตัวมันตาย
อยู่ให้ก็จะกินข้าวแนวนะยุ่งๆอยู่ กลับมา สรุปแล้วแล้วก็จะเมื่อใดมันบอกพี่เขาจะมาจก
นะ
เขาสิจบให้บ่บ่ ก็บ่ได้มาเบิ่งครับ
อืม
เขาเขาอยากจบเขามาเบิ่งงานก่อน
เขาว่าบ่เห็นมื้อนี้แม่นมื้ออื่นเขาว่า เขาอันมันโทรมาอยู่บักอันนั้นนะ
งานเขาหลายก็บ่สนใจหรอก
เขาก็รับแต่งานใหญ่เนาะ
ตัวอันพวนเขาจกอยู่ในเฮือนเขาอัน
เขาปอกเขาแปะเขาบ่อยากวน เขาเป็น ร้อยสองร้อยรถ
อืม
รับสิบเก้ารถเขาบ่วน มันแล้วบลาคนน้อยเขาก็ให้มึงลงไป เลาะไปเลาะมา
เขาบ่มีผู้มองไป รถช่องคันเขาจะจกมา อยู่อัน งานเขาอีโชว์คันหนึ่ง แล้วก็อยู่อันสิอยู่วัดจกใส่วัดนี่คันหนึ่ง มื้อนี้นะ มันกิน
หนึ่งนะ คือน้ำมัน
หนูบ่ทันได้ละหนึ่งเลย
อืม เสียว่าอะไร
มันค่อยบดกันเลย
มันจะกินเนาะ
อ่ามันพื้นแต่มันวานกันยัง จากมา
เพื่อนมันไอ้จะจับมันบ่ จับก้อนนะอืม
อืม
พื้นยังบ่ทันเทบ่
อ่า
ตรงบันได
มื้ออื่นมาเฮ็ดสิบ่
อืม
อืม
เฮ็ดจ้ะ
มันเขาต้มไปเลย
มานำมา
หึ มันบ่
ตามแล้ว
มันผู้เจ้ามันมานำ
มันจะลงปีใหม่ มันทำไปจากแล้ว
ห้องมันนี่ที่แล้วแล้วบ่
แล้ว
มันคือให้ภาษามาแล้วค่ะ ข้าวอยากลงเหรอ หลังปีใหม่บ่นั่นแหละ โอ้ยมาขาม
เรือพวกจะใครมากไว้
มาแล้วเพราะว่า ยันฝนตก แต่จะให้หมังเนี่ย เพราะว่ามันคือเหตุได้ว่าเขาพามาเขา เรื่องพ้นที่เงินดังนั้น มันเจ็บมันเนาะเงินดังเดียวนี่ ต้นหนองมันอยู่พี่บอก
เขาอีหมักไหมอ่ะ
ก็อาจจะเห็นแล้วงานนี่แล้ว
อืมเขาก็ไปเฮือนครัว
อืม
อยู่เฮือนครัว
เครื่องเป็นงานตู้
เบิดมาเฮือนครัวเขาเขามาเฮือนใหญ่
ตู้เสร็จอัน
เฮ้ยไม่แล้วเฮือนใหญ่เขาก็มาง่ายก็ง่ายมา
ทำไมนะ มากฉันมีมากทั้งนั้นนะ
เอาเอาไม้ออกเปิดเลย อันแล้วแล้วตัวนี้แล้วก็สิเอาตัวหลังตัวนั้นออก หลังตัวหัวหน่อยนะ
มันก็เบื่อทางออนไลน์มันปัจจัยเหมือนเนาะ
เอาเหล็ก จะเอาเหล็กออกเออจะเอาไม้ออก
มันมาก ก็
เดี๋ยวเอาเหล็กใส่เบิดป่ะนี่นะ เขาใส่ที่หาหมาผู้ใดมาพริก เอาพริกบ่พริก ถ้าใส่มาพริกขาวมึง มาพริกประทน อันไปใส่มาพริกวิ
จะไปชวนมาบ่พี่
มาไปแต่บ้าน
อืม
แม่แต่ว่าเฮ้ย ยัง เออ เออ ก็สิซ้ำเก้าน่ะแต่ว่า
ห้ามกินกับพี่
เดี๋ยวโทรหาลุงจอย รถไฟไปเดี๋ยวเพิ่งทำลุงจอยมึงเป็นไง ลุงจอยอัน นำมาเก็บไผ่ค่าไผ่
มาเก็บแล้ว ยังเท่านี้
เก็บอยู่เฮือนแสงแล้วค่อยไปพ่อแล้วก็เขาก็เสียอยู่พุ่น
ยังบ่เห็นค่าไฟอยู่ตรงบงอาจารย์เดือนที่แล้วได้ สี่พันแปด
สามแสนสามแสนแปดตัวของเจ้า
บอก
อืมแล้วให้
ถูกแค่
แล้วให้ขอเบิ่งบินมันของเจ้าดิ
อืม
จักแล้วเว้ยแล้วมัน
แต่เก้าน่ะล้านปลายล้านปลายมีเดือนตะกี้นี่
คนชดเชย ปีใหม่
มีเดือนตะกี้กับเดือนนี้ถือ
แม่นบ่ อันห้องผักก็ห้องห้องเข้าไปดอยเอ้ยดาวอยู่บ้านไงเจ็ดละ
บัตรของหมู่ถูกบัตรของเปิ้นก็แพงอ่ะ
จ้ะ
คือ
ห้องผู้ดังนี่ก็ล้านหนึ่งล้านปลายของ
ห้องแม่บอกใช้คือกันนะ
เดือนนี้นะ
ผู้ดังอืม
แม่น้องหนักคือกัน
ห้องไผ่
แม่บอกใช้
ดีเจ้าแล้วกัน ผู้ใดเคยเสียแพงแต่เดือนก่อนๆนะมาทางนี้เพิ่นหน่อยเนาะ
อืม ห้องไผ่ก็
แม่บอกใช้
จะว่า แม่ของใครก็แพง
ไปทางอีกคันแล้วเดือนที่ผ่านมาแต่เก่าสามแสนมันล่ะสองแสนปลาย
อืม
เสียเขาเสียที่ถูกเขาเสียแต่ละเดือนหลักล้านนะ
อืม
บาทมาเดือนก่อนมาสามล้านปลาย
อ้าวเลาะมันเลยจ้ะ
เออ
จนเปลี่ยนมอเตอร์ไหมอ๋อใช่
เขาเอามาคิดเชยๆจากเมื่อก่อนนะคิดถึง
อ้าว
เขาวันนี้จังอย่างนั้นแล้วเขามาเก็บพี่น้องจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ว่า
เออ เคยดาวกลับมาเสียหลายเนาะ
อืมเจ็ดล้านเหรอ
โอ้ ค่าไฟเจ็ดล้าน